เอ็กโกเองมีข้อมูลเหมือนเพื่อนๆ วันนี้เราได้รับผลกระทบจาก สี่ ดี หนึ่ง อี เริ่มจาก Digitalization การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งมีผลกระทบกับธุรกิจต่างๆ รวมถึงในกลุ่มของพลังงานด้วย D ตัวที่สองก็คือ Decarbonization เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะโลกรวน Climate Change ทุกคนให้ความสำคัญกับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ D ตัวที่สามก็คือ Deregulation การตั้งกฎกติกาของโลกมันมีบทบาทสำคัญในการที่ธุรกิจพลังงานต้องไปในทิศทางไหน D สุดท้ายก็คือ Decentralization การผลิตไฟฟ้าในรูปแบบใหม่ๆ จะเริ่มกระจายตัวมากขึ้น E ตัวสุดท้ายก็คือ Electrification ก็คือการใช้ไฟฟ้าจะเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อุตสาหกรรมต่างๆ จะหันมาใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าคนที่อยู่ในแวดวงพลังงานเห็นโอกาสเหมือนกันหมด ในการทำอย่างไรที่จะสามารถเสิร์ฟไฟที่มีคุณภาพให้กับผู้ใช้งานได้นะครับ เอ็กโกเองก็เข้าใจในบทบาทนี้เช่นกัน วันนี้เราเองก็ต้องหันมามองเรื่องความ balance หรือสร้างความสมดุล ไม่ว่าจะเรื่องของความมั่นคง ราคาที่แข่งขันได้ แล้วก็ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผมว่าสามตัวนี้จะถูกมอง แล้วก็บริหารจัดการเพื่อให้เกิดความสมดุล เอ็กโกวันนี้เราไปลงทุนในประเทศใดๆก็ตาม เราก็มองว่าไอ้ความจำเป็นในเรื่องของความมั่นคงของไฟฟ้า นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลทำไมวันนี้ เอ็กโกยังคงต้องลงทุนใน conventional บางส่วน ในขณะเดียวกันก็หาโอกาสลงทุนในพลังงานหมุนเวียนที่ตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป นั่นคือเหตุผลที่จำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าแบบ conventional เดิมๆเนี่ยเพื่อเสิร์ฟความมั่นคง อย่างไรก็ตามนะครับ โรงไฟฟ้าที่เป็น conventional ที่ เอ็กโก ไปลงทุน เราเองก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของการปรับปรุงเพื่อให้ปล่อย ซี โอ ทู หรือคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง หรือพูดง่ายๆคือทำให้มันเขียวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าแก๊สธรรมชาติ หรือโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีอยู่ในพอร์ต วันนี้ เอ็กโก หยุดการลงทุนโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วนะครับ ก็ที่ยังคงเหลือในพอร์ต เราก็มีการปรับปรุงเพื่อให้เขียวมากขึ้น จากข้อจำกัดของโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ทำให้เราพิจารณาว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะทำให้โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนั้นมาเป็นพลังงานหลัก มันคงจะต้องลงทุนกันหลายเท่านะครับ รวมถึงจะต้องมี storage ใหญ่ๆ ซึ่งแน่นอนไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของราคา ที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะ มันต้องมาคู่กัน ไม่ว่าจะเรื่องของเสถียรภาพหรือความมั่นคง ราคา แล้วก็สิ่งแวดล้อม ทำไม เอ็กโก ถึงโฟกัสไปที่พลังงานทางเลือกอย่างเช่นไฮโดรเจน เพราะเราเชื่อมั่นว่าไฮโดรเจนจะเป็นคำตอบและเป็นเทคโนโลยีที่พร้อมรองรับ การเปลี่ยนผ่านจาก conventional ไปสู่ Green Energy อย่าง สมบูรณ์ เทคโนโลยีของไฮโดรเจนเนี่ยมีความพัฒนาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น มันเป็นโอกาสที่วันนี้เราพยายามหาโอกาสในการลงทุน ตั้งแต่ต้นน้ำคือการผลิต การขนส่ง รวมถึงการใช้งาน the end user สิ่งที่ เอ็กโก เรามองไปที่อนาคตแล้วนะครับว่าเราจะสามารถที่จะ อยู่ในธุรกิจพลังงานได้อย่างยั่งยืนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทยอยที่จะเปลี่ยนแปลงและเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับ เรามีโรงไฟฟ้าไฮโดรเจนแล้วที่เป็นโรงไฟฟ้า Fuel Cell ขนาด สิบเก้า เมกะวัตต์ขายเข้าระบบไปแล้วเมื่อ สอง ปีที่แล้วที่เกาหลีใต้ ชื่อโรงไฟฟ้ากังดง แต่เทคโนโลยีทางด้าน Fuel Cell ก็มีมากมายนะครับ ตัวที่ประสิทธิภาพสูงๆวันนี้เราเรียกว่าตัว เอส โอ เอฟ ซี นะครับ ก็คือ Solid Oxide Fuel Cell ซึ่งเราก็มี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ Bloom Energy นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการที่จะพัฒนาด้วยกันนะครับ ว่าเราสามารถที่จะเริ่มนำเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มาใช้ยังไงครับผม ที่ที่บอกนะเรากลับไปเรื่องของความมั่นคง ราคาที่แข่งขันได้ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ไม่สามารถที่จะตัดอย่างหนึ่งอย่างใดออกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก เอ๊ะ ทำไมเรายังคงลงทุนในเรื่องของ conventional ความมั่นคงของไฟฟ้าเนี่ยยังมีความจำเป็น เราก็มองว่าไม่ว่าจะมีพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นอย่างไร โรงไฟฟ้า conventional ยังมีความจำเป็นในระบบ ส่วนที่สองคือเรามี commitment กับเป้าหมายในที่เราต้องการไปสู่ carbon neutral ไปสู่เรื่องของ carbon intensity ในปี สองพันสามสิบ เพราะฉะนั้นเราเองก็จะต้องเพิ่มสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนเข้ามาใน portfolio ของเราเพิ่มมากขึ้น นั่นแปลว่าการลงทุนในช่วงนี้เราก็จะลงทุนควบคู่กันระหว่าง conventional เดิมๆกับพลังงานหมุนเวียน รวมถึงก็ไม่ได้ทิ้งโอกาสในการมองพลังงานทางเลือกที่ได้อธิบายไปแล้วนะ วันนี้พลังงานทางเลือกที่พูดถึงคือไฮโดรเจนเนี่ยอาจจะยังคงมีต้นทุนที่ แพงกว่าคนอื่นบ้าง แต่ถ้ามองไปยาวๆ อย่างที่ผมบอกว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยรองรับความเปลี่ยนผ่าน จาก conventional ไปสู่ green การใช้สินทรัพย์อย่างคุ้มค่า ถ้าเราลงทุนวันนี้ก็จะสามารถใช้ไปได้ยาวๆ เอ็กโกเองวันนี้ก็เติบโตมาถึง สามสิบ ปีเนาะ เพราะฉะนั้นเองจากนี้ที่ได้พูดถึงความแข็งแกร่ง ความพร้อม จากความรู้ประสบการณ์ และความก้าวทันเทคโนโลยีต่างๆ ผมให้ความมั่นใจได้นะครับว่า เอ็กโก เองสามารถที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งในการที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของธุรกิจพลังงาน ผมว่าเราไม่เป็นรองใคร แล้วก็พร้อมที่จะนำพา เอ็กโก ให้เติบโตอย่างยั่งยืน